พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิไปตักน้ำเนาะน้ำกินพุ่นแหละพี่น้องเนาะอยู่เขตบ้านอื่นแหละเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮากำลังไปเรื่อยๆเนาะอัปเดตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็กำลังสิไปใส่น้ำมันเนาะ น้ำมันก็ยังลายอยู่นะถูก เจ้าสหาจริง เบิ่งสหาพันกี่เนาะ ป้าสหาลิตรหนึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาเส้นทางเส้นทางหมู่บ้านนาจันใหญ่เนาะพี่น้อง พุ่นแหละทางนั้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ บ่าวบัวก็มาใกล้จะถึงดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าอากาศก็เย็นเนาะว่า ใกล้จะถึงดงดงนาจันใหญ่เนาะ แต่ว่าครับ จันใหญ่นะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้
เอากะได้เดินทางมากับอู้หลายกิโลเนาะพี่น้อง เพื่อสิฮอดเนาะ มันก็ใส่ประมาณ สองสามกิโลเนาะพี่น้องมันก็ไกลแห้งนะ เพื่อสิมาฮอดดงเนาะ ป้าพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไร่ของชาวบ้านเนาะเพิ่นเฮ็ดไร่เนาะ ไร่แบบเขาเจ้าปลูกพวกมันเนาะมันสำปะหลังหั้นนะพี่น้องปลูกขายหั้นนะ ทางนี้ก็แม่นเนาะพี่น้องนี่ ป้า ใกล้สิฮอดแล้วมั้ง บ่อนตักน้ำหั้นนะ บ่อนไร่หั้นนะพี่น้องเขาเอิ้นว่าไร่แถวนี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าปลูกมันโอ้ผักอะไรพี่น้อง นี่ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เส้นทางเขาก็ค่อนข้างแบบแคบๆเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็มาฮอดบ่อบ่อที่เขาตักน้ำนะพี่น้องเนาะบ่อเอออยู่นี่เนาะ พูนพี่น้องครับเขาเจ้าตักน้ำโอ้สุดยอด ชาวบ้านเพิ่นมาตักน้ำเนาะ เอออยู่นี่บ่อของมันเนาะ ตัวนี้ว่าบ่อเขาตักน้ำมัน อืมพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่นี่เขามาตักน้ำนะ สิกินได้จังได้พี่น้องอันนี้ คิดว่าอันนั้นเนาะอ่า สุดยอดเนาะ บ่อตัวนี้พี่น้องนะเขาจะมาตักน้ำมันนี่ นี่พี่น้อง เห็นไหม เพราะว่าอยู่นี่มันจะมันเป็น มันก็เป็นอันนั้นเนาะพี่น้องมันเป็นบ่อเขาคิดว่าเป็นบ่อใหญ่นะ เห็นเขาจะมาตักน้ำมาเต็ม
มาตามัน
โอ้พี่น้องเอออยู่นี่เนาะ คันว่าสาวบ้านเพิ่นพร้อมแล้วก็คิดว่านะตามที่เฮาอันนั้นเนาะ ชาวบ้านเพิ่นพร้อมแล้วก็ เฮ็ดเป็นบ่อใหญ่นะพี่น้องเนาะคิดว่าน่าจะ ใช้ได้หลายเนาะใช้ได้ หลายหลายปีเนาะพี่น้องเบิ่ง นั่นเนาะป้า สัมพอเย็นทั้งนี้ โอ้เย็นแฮงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ แบบนี้เนาะบ่อน้ำมันนะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ตักน้ำแล้วเนาะเพราะว่ามันก็อยู่สูงแน่แหละเนาะพี่น้องพุ่นแหละพูน อยู่สูงตักมาขึ้นทางนี้เนาะ ไป มาจับกล่องให้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะให้ลานเป็นจับกล่อง พี่น้องเอ้ยมันยาก ไปตักสี่ห้ากิโลเลย สิประมาณนี้น้ำกินไหมเขาสิตักเองเป็นเลย น้ำกินอยู่บ้านเฮาก็โอ้บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องมันก็เพราะมันก็สบายมันกิน ไป
Padeถ่ายรูปเนี่ยกัน Um.
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮากะ ได้ตักน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าเฮากะสิมัดไว้เนาะอย่ามันเฮ้ย เอาไว้แบบแนวนอนเนาะมันก็คันแนวตั้งแบบนี้มันก็ บ่ได้เนาะมันก็ <laughs> เพราะว่ามันเป็นทางรถมันก็ลากเนาะ
มามีมา มาเลย
โอเคพี่น้อง
ถึงใส่ตกใจเรือหองดูความพัวว่าเฮ้ย แค่นั้น ใจดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็กำลังสิกลับแล้วเนาะ เฮาก็แบบว่าเฮาก็ได้มัดแล้วก็ แนวนอนเนาะมัดเอาไว้แนวนอนเนาะเพราะว่าคันแนว แนวตั้งให้มันก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันทางแบบนี้มันเป็นทางลากเนาะ ม็อกนะเขาเอิ้นม็อกลากเนาะ ก็ บ่บัวก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่บัวเนาะ กดไลค์กดติดตามให้บ่บัวเนาะในการเดินทางเนาะช่วงนี้ก็ อากาศร้อนแห้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่บัวก็เดินทางมาก็โอ้หลายกิโลเนาะพี่น้อง สามสี่ กิโลเนาะค่อนข้างไกลแห้งเลยพี่น้องเพื่อสิไป ตักน้ำกินเนาะมันก็บ่ บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางก็แคบๆเนาะ เพราะว่าเส้นทางนี้มันก็เป็นเส้นทางแบบมันยากเพราะว่ามันเป็นดงอะไรเนาะป่าดงนะครับพี่น้อง มันก็ค่อนข้างยากเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบัวเนาะ ในการคลิปในการทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวบัวก็ ค่อนข้างแบบ เหนื่อยนิดนึงนะพี่น้องเนาะเพราะว่าตักน้ำมันกะเพื่อสิเต็มมันก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องพักเป็นกำลังใจให้เนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคเนาะ
สบายดี สบายดี